รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่
ครับ
พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงเปิดเลขฝันให้โชคครับ
ะ รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับเรียกว่ารายการนี้เป็นรายการน้องใหม่เลย
อืม
อืม
ที่เราได้ใช้ประสบการณ์ตลอดทั้งปี 2563 นะครับ
ครับ
ได้มาพัฒนาคอนเทนต์ใหม่ๆให้กับทุกท่านนะครับเรียกว่ารายการที่เกี่ยวข้องกับความฝันเนี่ย
อืม
มีความสำคัญมาก
อืม
นะเนื่องจากว่าความฝันเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดเชื่อมต่อนะ สมมติถ้าพวกเราเนี่ยไม่เคยที่จะฝึกธรรมะฝึกสมาธิ
อืม
ค่ะ
การที่โลกทิพย์จะติดต่อกับเราได้ มีช่องทางเดียวเลย
และ
คือความฝันนี่แหละ
ความฝัน
อ๋อ บางคน
เพราะ ความฝันเนี่ยบางครั้งเป็นการหยั่งรู้อนาคต
อืม
บางครั้งเป็นเรื่องของ การล่วงรู้มิติอีกมิติหนึ่ง
อือฮึ
เพราะบางทีคือในพุทธศาสนาก็บอกไว้ว่าการทำสมาธิมีท่ายืนเดินนั่งนอน
ครับ
หนึ่งในนั้นคือการนอนนี่แหละ จังหวะที่เรากำลังจะหลับจะหลับจะหลับเนี่ย คลื่นของสมองเนี่ยครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงตามสภาวะทางวิทยาศาสตร์เลยสภาวะเบต้าสภาวะอัลฟาสภาวะนู้นนี้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง เรียกว่าเป็นสมาธิระดับฌาน
อืม
ฉะนั้นบางคนเนี่ยคิดว่าฝันเลอะเทอะ
ค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่นะ มันเป็นลางบอกเหตุได้เป็นการล่วงรู้อนาคตได้และเป็นการเชื่อมต่อกับโลกทิพย์ได้
อือฮึ
มันขนาดนี้เลย ฉะนั้นในเรื่องของความฝันเราจึงมาทำเป็นรายการ ให้ทุกท่านได้ นำไปเป็นแหล่งความรู้นะมาสืบค้นข้อมูลนำไปเป็นแหล่งความรู้ได้เลยแล้วก็สามารถแปลความเป็นตัวเลขนำไปเสี่ยงโชคได้ด้วย
ฝันว่ามีลูกแก้วใสลูกโตกิ้งมาหาแล้วใช้มือสองข้างรับลูกแก้วสักพักลูกแก้วแปลงกายเป็นสัตว์คล้ายจระเข้หรือมังกรแล้วบินไป
โอ้โ
อืม
อันนี้แบบ
ห
เป็นเรื่องเลยนะฮะฝันนี้ตีเป็นยังไงดีครับพี่หน่อย
ว่า มีลูกแก้วใส โตเล็งมาหาแล้วใช้
มือรับ
สองมือรับลูกแก้ว
อืม
สักพักลูกแก้วแปลงกายเป็นสัตว์คล้ายจระเข้หรือมังกรอุ้ยฝันดีเนาะพี่หน่อย
เนาะ
อืม
แมวมาหาหมามาสู่ อันนี้คือมังกรมาหา
ลูกแก้วเป็นกลมๆ ลูกแก้วเป็นกลม
ลบยัง
อืม
ลบยัง
ครับ
ๆลูกแก้วเป็นกลมๆนะคะมือสองข้างก็ตีเป็นสอง
เออ
สองมือมันมีห้านิ้วอ่ะ
อืม
520อ่ะ
520
ถ้าไม่เอาห้านะเอาแค่20ก็จะเป็นมังกรมังกรก็ให้ตีเป็นหกอ่ะ
อืม
206อ่ะหน่อยตีไว้อย่างนี้แล้วกัน
อืม
ศูนย์น่าจะมาอีกนะอาจารย์
อืมอันนี้เหรอเออเอาต้องอายุพี่นิดหน่อยมั้ง
ก็พี่หน่อยก็ซื้ออายุตัวเองด้วยเนาะหน่อยให้ตีเป็น206นะคะ
เออ ถือว่าได้ของดีนะ
อืม
กิฟเก๋
โอ้ไม่
ยูเลกา
น้อยมากที่จะฝันแบบนี้นะคะน้อยมากเวลาเรานอนไปเนี่ยบางคนก็คือจะหลับไหลไปเลยหลับอ่ะฝันไปเรื่อยเปื่อย
มีมังกรด้วยอืม
อันนี้มังกรก็เปรียบเสมือนพญานาคไหม ถ้าเป็นจีนมองดูเป็นพญาเอ้ยเป็นมังกรแต่ถ้าเป็นไทยเรียกว่าพญานาคเพราะ
อืม
อืม
หน้าเหมือนกันมากไม่มีความแตกต่าง
มังกรกับพญานาคคล้ายกัน
ใช้คล้ายกันเลย
อืม
บางคนบอกว่างูใหญ่คำว่างูใหญ่ก็คือพญานาคนั่นแหละ
อืม
ถูกไหมอาจารย์
อืมอืม วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมมากดติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมด้วยนะครับเมื่อท่านเข้ามาแล้วท่านไปกดที่ playlist นะครับ แล้วจะมีรายการต่างๆในช่องของเราเนี่ยท่านเข้าไปดูได้ทุกเรื่องที่ท่านชอบเลยมีหมวดความรู้มีหมวดดวงมีหมวดโชคลาภนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามช่องนะ
อืม
ตรงที่เขียนว่าคำว่าติดตาม
อืม
ค่ะ
กดให้มันเขียนเป็นคำว่าติดตามแล้ว
ตามแล้ว
ไม่ใช่ติดตามแล้วได้แต่มองมันนะคะ
มันต้องมีติดตามแล้วเสร็จแล้วมีรูปกระดิ่งขึ้นมาท่านกดกระดิ่งไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ